อ่ะกราบสวัสดีครับ วันนี้มาแปลกๆหน่อยนะครับ จากช่องเอกแคมปิ้งนะครับ หลังจากที่ได้ไปถ่ายวัดมาหลาย อี พี นะครับ ถ่ายดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างร้อนบ้างนรกแตกก็มีเยอะนะครับ วันนี้ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วที่วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าเอกนะ เพราะว่าใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ ไอ้กล้อง GoPro ที่เคยถ่ายประจำไว้ก็จะกลายเป็นไอเทมลับ ที่มันไม่ได้รับหรอกเพราะแม่งต้องใช้อยู่ดี ก็เลยต้องเอาไอ้นี้ไม่ได้ถ่ายใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับเออ กล้องมือถือเดี๋ยวนี้ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงนะในการถ่ายวิดีโอแล้วมันค่อนข้างจะสะดวกเนาะ มันมันสามารถทั้ง โทรได้ถ่ายได้กล้องความละเอียดนะครับของตัวกล้องผ้ารุ่นใหม่ๆแล้วมันก็จะเป็นระบบของตัว โฟร์ เค ซะหมดแล้วนะแต่น่าจะต้องเป็นตัวหมื่นต้นๆของผมใช้ตัว เอ เจ็ดสิบเอ็ด นะ Samsung เอ เจ็ดสิบเอ็ด ก็ถือว่าใช้ดีนะ ถ้าใครใช้ของตัว ไอ้พวกไอ้ iPhone ก็ จะมีความละเอียดที่สูงขึ้นนะแต่คุณก็ต้องแลกมาด้วยจำนวนเงินก็หลัก สามหมื่น ขึ้นเนาะก็พิจารณากันเองนะครับใครมีตัวนี้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องซื้อมือถือก็ได้นะครับแต่ว่าการรีวิวของผมตอนนี้ตอนนั้นต้องใช้มือถือในการถ่ายเนี่ยไอเนี่ยแล้วเพราะว่าตัวนี้มันจะต้อง standby เอาไว้ก่อนเพราะว่าเอามาถ่ายแล้วจะเอาไหนนั่นล่ะตัวมันไม่มีอะไรมาโปรโมทคืองี้ครับ มันใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะผมก็อุ้ยแมว ใครอยากกินไอติมบ้างนอกเรื่องก่อน อันนี้อยู่ร้านผมเองนะครับวันนี้ มีธุระต้องไปทำนะแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาจะไม่มีอะไรถ่ายนะครับก็เลยต้องมามาถ่ายมันใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะก็แนะนำเลยนะครับ มันจะถึงฤดูการออกไปกางเต็นท์ของผมแล้วนะครับไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์นะฤดูการกางเต็นท์ก็จะมีอุปกรณ์อันนี้ก็เป็นการบอกบอกใน อี พี นี้ว่าการกางเต็นท์มันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการกางเต็นท์ให้ได้เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วไม่อายคนไปแล้วทำยังไงให้มันเสร็จอย่างว่องไวไปแล้วไม่ให้มีการขาดเหลืออุปกรณ์ต่างๆที่เราจะไปกางเต็นท์นะครับเพราะฉะนั้นก็เอกแคมปิ้งก็ จะได้ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลือกของ location อีกทีว่าจะไปทางไหนนะครับทิศเหนือทิศใต้ค่อยว่ากันทีตอนนี้ขอนำเสนอในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่า เราจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นผมบอกขอเป็นมือใหม่ดีกว่านะครับมือเก่าเขา เขารู้อยู่แล้วว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับมือเก่าอันนี้ขอเป็น สโลว์ให้กับมือใหม่ใหม่ซิงๆเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นความรู้และแนวทางนะครับ อ่ะอันดับแรกเลยครับไม่ผีผามทำเพลงเพราะว่า เราจะต้องใช้แน่ๆอยู่แล้วกล้อง อ่าคลิปนี้จะขอสั้นๆนะไม่ยาวมากนะครับ กล้องแน่ๆนอนอยู่แล้วนะครับคุณจะเอากล้องแบบไหนก็แล้วแต่จะเอากล้องมือถือถ่ายก็ได้ก็ไม่ได้ผิดกติกานะครับขอให้ความละเอียดสูงๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้กล้องเอ่อตัว YouTube เขาเองช่องเขาเองนะครับความละเอียดตอนนี้มันรองรับได้ถึง แปด เค แล้วนะ แต่ แปด เค กล้องมันคงยังไม่มีนะ ตัวมันหลายแสนนะครับ เอาแบบธรรมดาก่อนนะ มือใหม่นะครับ ไม่ต้องมีซีเรียส ว่าจะต้องแพงหรูประเสริฐสีอะไร แล้วแต่งบประมาณคุณเลยนะครับ ใช้กล้อง GoPro ตัว หก เจ็ด แปด เก้า ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว GoPro สิบ นะ ตอนนี้มันมี GoPro สิบเอ็ด แล้วนะครับ รูปร่างหน้าตามันก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ก็จะมีกล้องด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง อันนี้คือตั้งแต่ตัวตัว เก้า ขึ้นไปนะครับ ซีรีส์ เก้า ขึ้นไปก็จะมีกล้องหน้าด้วย แต่หลังจาก GoPro ถอยหลังมาจากหนึ่งถึงหนึ่งถึงแปด จะไม่มีกล้องกล้องตัวนี้นะ ใครอยากจะใช้มันก็เวลาเราถ่ายเห็นหน้าเราเองเนี่ยมันก็จะได้รู้องศาด้วยว่าเราเข้าเฟรมเขาอยู่หรือเปล่า อันนี้ข้อดีของมันแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นไม่มีอะไร แต่ถ้าใครใช้ใช้รุ่น แปด ลงมาก็ไม่ได้ผิดกติกานะครับเขาก็พยายามกะกะระยะโฟกัสถ่ายบ่อยๆนะ แล้วก็กะระยะโฟกัสให้หน้าจอเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางเรา อันนี้ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ประสบการณ์ แต่ถ้ามีอย่างนี้มีหน้าจออย่างนี้มันจะบอกเลยแล้วว่าเราอยู่ตรงกลางเฟรมไหมมันก็สะดวกดีนะ มีตั้งแต่ เก้า ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีหน้าจอแบบนี้นะ แล้วความละเอียดมันก็จะต่างกัน ไปเลือกดู อันนี้เอากล้องคร่าวๆนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงว่าจะ ต้องให้กล้องจะบอกว่ากล้องตัวนี้ละเอียดเท่าไหร่ใช้ยังไง อันนี้ไม่ได้ไม่บอก เอ่อ อี พี นี้ไม่ได้บอกนะครับ บอกว่าการไปกางเต็นท์ต้องใช้อะไรบ้าง หนึ่ง กล้อง สอง กล้องแบตเตอรี่ของ GoPro นะครับ หมดเร็วมาก คือจะบอกว่าหมดเร็วนรกเลยก็ได้นะครับ ถ้าความละเอียดตั้งแต่คุณปรับนะครับ อยู่ที่คุณปรับด้วย ตั้งแต่ สี่ สี่ เค ขึ้นไปนะครับ ความละเอียดมัน สองพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปเนี่ย ระยะเวลาในการถ่าย memory มันก็จะสั้นลงนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ ความละเอียดน้อยๆระยะเวลาในการถ่ายก็ยาวนานขึ้น แต่ความละเอียดก็จะลดลง แต่ถ้าใช้ในเรื่องของ โฟร์ เค ขึ้นไป ความละเอียดได้ประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ คุณจะต้องพักกล้องเพราะมันร้อนมาก นะ แต่มันก็แลกได้มาด้วยความละเอียดค่อนข้างจะสูงนะครับ ความละเอียดค่อนข้างจะสูงนะ แต่เวลาแบตเตอรี่มันร้อนมันก็มีอายุการใช้งานสั้น เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะทำคอนเทนต์คุณก็ไปดูในลักษณะว่าคุณจะวางแปลนในการพูดการจายังไงให้มันอยู่ในองค์ประกอบนะครับ แล้วก็มันดูกล้องด้วยมันกล้องมันดับหรือยังนะ มันจะดับมันไม่ได้บอกนะครับ มันจะดับเอาดื้อๆไปเลยนะครับ มันไม่มีเตือนกูจะดับแล้ว กูจะดับแล้ว อย่างเงี้ยไม่มีนะครับ โอเค เข้าใจตรงกันนะ มีกล้องหนึ่งตัวนะครับ องค์ประกอบหลัก แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ ที่เป็นแบตเตอรี่สำรองนะ ซึ่งแน่นอนนะครับ มันมีหลายแบบแบตเตอรี่สำรองก็อย่างนี้ แบตเตอรี่ก็คือตัวนี้เลย อันนี้ก็ไปหาซื้อเอาเองแล้วแต่ความจุนะ อันนี้แล้วแต่ความจุนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่สำรองนะ power bank นะครับ คือ power bank เนี่ยของผมใช้ตัว อุ้ยไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็ได้นานอะทั้งคืนอะ อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ มีหลายพอร์ต มีอะไร อ่ะ ไหนๆก็ไหนละ อ่ะ ให้ดูด้วย มันจะมีหลายพอร์ตนะครับ มีพอร์ตเข้าพอร์ตออกนะ นี่ก็เลือกเอา เอาแล้วกันนะครับ อันนี้นักกางเต็นท์ยังไงก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่ามันต้องใช้นะ เพราะว่าเวลาเราอยู่แล้วในพื้นที่ที่มันไม่มีปลั๊กให้เราเนะ่ะ กันดารกันดารหน่อย อันนี้ต้องใช้นะครับ คุณก็ชาร์จให้เต็มก่อนที่จะไปนะครับ ศึกษาให้ดีนะว่าการชาร์จมันใช้กี่ชั่วโมง แล้วก็อายุการใช้งานมิลลิแอมใช้กี่ชั่วโมง อันนี้อยู่ที่การการศึกษาของคุณนะ คุณจะใช้อุปกรณ์อะไรคุณศึกษาให้ดีก่อนนะ อันนี้ต้องมีนะ ขาดไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องมี ในกรณีที่มันไม่มีนะครับ ในกรณีที่มันไม่มีปลั๊กพ่วงจากตัวของตัวตัวแคมปิ้งของเขานะครับ ให้เรามาสามารถต่อกับนู่นนี่ได้ คุณจะต้องมีนะ ถ้าคุณไม่มีไฟในในการกางเต็นท์นะคุณนรกแตกเลยนะครับ คุณจะกลายเป็นคนมืดมิดในสังคมนั่นทีเดียวนะครับและอีกอย่างนะครับก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเสา เขาเรียกว่าตัวสายเซลฟี่เนาะสายเซลฟี่นี่ก็ควรมีความจุของมันด้วยนะครับ ใครไม่มีความจุมันก็ต้องซื้ออย่างนี้ไปรองรับนะ แต่ว่าถามว่ามันสะดวกไหมอันนี้สะดวกนะ เพราะปกติไอ้นี่นรกอยู่แล้วนะครับสามสิบนาทีมันก็ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเสียบมันคาไว้พอเรามันเสียบคาไว้มันจะขึ้นไฟแดงๆอย่างนี้เห็นไหมเอออันนี้คือมันเชื่อมกันละถอดออก ถอดออกก็ได้นะ อันนี้คือมันก็ยังชาร์จอยู่เพราะว่า ในตัวไฟของตัวนั้นมันมีแบตเตอรี่อยู่มันก็ยังมันก็มันจะชาร์จไปในตัวนั้นอ่ะมีหนึ่งแล้วนะครับ ที่ต้องมีนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ power bank ต้องมีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ตัวที่สามนะครับ ก็คือสายสายเซลฟี่เนี่ย มันควรจะมี ในการเสียบแบตเตอรี่ แล้วก็เชื่อมเข้าไปกับตัวกล้องของมันนะครับ อ่า ให้ดูข้างหลังมัน อ่าถ้าตัวของ GoPro นะครับ มันจะไม่มีกรอบเคสนี้มาให้นะกรอบเคสอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นตัวโล้นๆเลยนะ มันจะไม่มีการชาร์จนะ ไอตัว power mod นี่คุณต้องซื้อต่างหากนะครับ ก็ไปเลือกดูเอานะ จะมีเกรดของตัว GoPro เองก็มันจะทนหน่อยละนะ เออ ตัวของ GoPro ก็จะทนหน่อย ถ้าเป็นเป็นของเทียบของเทียม ของเทียมกันมันก็อาจจะใช้ได้แหละ แต่ว่าผมว่ามันสเปคมันอาจจะ หลวมๆแหละแล้วไม่รู้นะผมก็ซื้อซื้ออย่างนี้แหละนั่นนี่นะประมาณ สองพัน นิดๆมันสามารถชาร์จได้แล้วก็ใส่ตัวไมโครโฟนอ่ะมาต่อเลยครับไมโครโฟนไร้สายถามว่าจำเป็นไหม ถ้าคุณใช้ในลักษณะว่าคุณต้องต้องออกจากตัวกล้องนะครับ เพราะว่าสัญญาณของตัวที่รับรับตัวของตัวกล้อง GoPro มันมีทั้งหมด สาม จุดนะ มี หนึ่ง สอง สาม หน้าหลังกันแหละ ก็มันก็มันจะทำให้ตัวเราห่างจากตัวกล้องหรือว่าแบนการแบนของตัวแบนตัวกล้องออกไปข้างหน้า แล้วก็หันมาหาเราเนี่ยเสียงมันจะต่างกันเลยนะ เสียงนรกเลยแหละ ผมเคยแล้วไอพีแรกๆใครไปย้อนดูได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันต้องมีนะครับ อันนี้เป็น receiver นะครับ ผมใช้ Saramonic นะครับ Blink ห้าร้อย นะ Pro นะครับตัวนี้ ก็ไปหาดูหน่อยแล้วแต่งบประมาณคุณนะ ตัวถูกๆก็มีนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้แม่ง work ว่ะ ซื้อทีเดียวแม่งก็ใช้ได้ตลอดเลย มีจะมี receiver ตัวหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ตัวที่เราจะต้องติดกับตัวของเรานะ ตัวนี้ อันนี้ผมบอกเร็วๆเลยนะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องใช้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่เราต้องติดกับตัวเรานะ เราสามารถห่างห่างจากตัวกล้องเราได้เนี่ย เราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วเราก็ห่างออกมาจากตัวเราได้นะครับ จากตรงนี้เราก็ปิดเราก็ติดกับตัวตัวตัวของเราเองนะ เราจะเดินไปไหนเราก็คุยคุยกับกล้องได้เลย แล้วสัญญาณมันจะลิงก์กับตัวนี้ receiver แล้วก็เข้าไป save อยู่ในตัวกล้องของตัวนี้นะ memory card ที่เรานะ memory card ก็เลือกเอาเลยนะครับ มีมีมีหลายกิกนะ ผมว่าแนะนำให้ตั้งแต่ หกสิบสี่ กิกขึ้นไปนะครับ แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของตัว GoPro ผมไม่เคยใช้นะ ผมไปอ่านดูข้อมูลเขาว่ามันเออหรือเออหรือบ่อย เวลาเออหรือบ่อยนี่ งานที่เราถ่ายไปมันก็ ชิบหายหมดนะครับ ผมว่าเอาชัวร์ๆเลย หกสิบสี่ กิกนี่ถือว่าเป๊ะนะครับ แต่ว่าความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลคุณไปเลือกและศึกษาก่อนนะ การศึกษาทุกอย่างย่อมมีผลในการที่คุณซื้อมานะครับ เพราะว่าซื้อครั้งหนึ่งนะ ก็ซื้อให้มันดีๆไปเลยนะครับ อ่ะ ผมแนะนำ หกสิบสี่ จิกนะ ความละเอียดเร็วๆเลยนะ ยี่ห้ออะไรก็ศึกษาดูนะครับ อ่ะ มีอะไรละหนึ่ง ดูตามกันเลยแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ที่ต้องมีนะครับอ่ะต่อมาเลยนะครับ เราก็จะต้องมี ถ้าคุณเป็นสายที่ถ่ายในลักษณะถ่ายกลางคืนนะคุณไม่มีไฟฉายนี่ไม่ได้นะนุ้ย แล้วคุณจะถ่ายยังไงล่ะถ้าคุณไม่มีไฟฉายใช่ไหมครับมันก็ต้องมีไฟฉายในการถ่ายงานด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวดูนี่อ่ะที่ผมซื้อมาของเอ่อ Ulanzi นะครับ Ulanzi ก็อันนี้น่าน่าจะประมาณ สองสามพันนะผมจำไม่ได้แล้วมันซื้อมานานแล้วก็จะมีไฟนะครับไฟต่อนะ ต่อตรงนี้เข้ากับตัวกล้องนะครับ Minimote ของเราเนี่ยมันก็จะมีตัวเสียบของมันอยู่ข้างๆนี่ผมผมไปไวๆนะตามผมไม่ทันนะเพราะว่าผมมีเวลาจำกัดในนี้ผมจะออกไปธุระแล้วอันนี้ก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับในการเสียบ คู่กับตัวกล้องเองนะใช้สายเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะมีตัวไขน็อตเห็นไหมตัวไขน็อตตรงนี้นะครับคุณไขมาตรงนี้มันจะมีนะตัวไขนะไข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 เสร็จแล้วไขเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวตัวหลอดไฟตัวนี้ติดกับตัวนี้มาแล้วเนาะเราก็เอาตัวนี้มาตัวหลอดไฟนะมามาสวิงกับตัวนี้เออแล้วคุณก็ไขเข้าไป ไขเอ่อตัวนี้เข้ากับตัวนี้มันก็จะเป็นลักษณะว่ามีไฟอยู่แล้วก็มีตัวมีอะแดปเตอร์ตัวนี้ติดไปด้วยนะครับอันนี้เอาเร็วๆเลยนะเข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนดูเอาต่างหากแล้วกันนะครับผมจะไปไวๆจริงจีๆเลยนะครับก็มีตัวนี้เสียบตัวนี้แล้วก็มาเสียบกับกล้องตัวนี้ก็จะอยู่ในตัวเคสตัวนี้ อ่ะ หนึ่ง ดูตามกันนะ หนึ่งไปแล้วนะครับผมอธิบายไปแล้วไปกอดูเอากันนะหนึ่งตัวนี้ สองตัวนี้ สามตัวนี้ก็คือ power bank นะครับสี่ตัวนี้อ่าห้าก็คือไฟนะครับไฟตรงนี้ใช้ในกรณีที่เราจะถ่าย ถ่าย vlog ในเรื่องของกลางคืนมันต้องมีไฟนะไม่มีไฟเราไม่เห็นหน้าตัวเองเราจะถ่ายยังไงล่ะก็ดูเอาละกันครับมันปรับมันปรับไฟได้หลายระดับนะครับของผมนี่ปรับได้สี่ระดับนะ เราตัวเอาตัวฟิลเตอร์มากรองเองนะครับจะให้แสงแบบไหนมันมีฟิลเตอร์ของมันอยู่นะ ฟิลเตอร์เขาก็จะแถมมาให้มากมายนะถ้าของ Ulanzi นะของยี่ห้ออื่นก็ไปดูเองนะครับของเทียมของเทียมก็มีของ Ulanzi ผมว่ามันใช้ดีที่สุดแล้วล่ะ อันนี้มันจะมีฟิลเตอร์อยู่มีสีเขียวสีแดงสีอะไรเนี่ยไปหาเลือกดูนะครับ อ่ะจบตรงนี้ไปแล้วนะครับอ่ะโยกย้ายมาก่อน อ่าละอ่ะอันนี้อันนี้เป็นสาย adventure ที่ต้องมีนะครับ อันนี้คือสายคล้องคอที่เกาะตัวกล้องนะแต่ว่าไม่สามารถใส่กับตัวเคสตัวนี้ได้นะครับคุณจะต้องถอดเคสออกมาก่อนนะครับถอดเคสตัวนี้ออกมานะแล้วก็เอาตัวกล้องเปลือยๆเนี่ย ของมันล้วนๆเลยนะมาเสียบกับตรงนี้นะครับอ่ามันจะกลายเป็นกล้องที่ติดตัวเรานะครับเวลาห้อยคอนะเพราะฉะนั้นมือเราก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้นะครับคุณจะชักหรือคุณจะทำอะไรก็ได้นะครับตามสบายเลยนะครับมันจะเป็นสายเอ่อคล้ายๆว่าคุณจะไปล่องเรือเนี่ยคุณก็เอามือพายเรือใช่ไหมคุณก็เอาสายคล้องตรงนี้แล้วก็ติดกล้องไปเพราะว่ากล้องพอเราถอดจากตัวเคสมาแล้วนะครับมันสามารถกันน้ำได้นะครับมันสามารถกันน้ำได้ตัวนี้อย่างนี้กันน้ำไม่ได้นะคุณก็ใช้วิจารณญาณในการใช้กล้องด้วยนะครับฝนตกมาเงี้ยคุณก็จะใช้อย่างนี้มันก็อาจจะไม่ work ก็ได้ถ้ามันตกหนักเงี้ยมันไม่ได้นะตกเบาๆอาจจะพอได้นะครับพังๆอะไรบางๆหน่อยพอเราถอดเคสแล้วมาใส่ตรงนี้มันก็สามารถบุกน้ำลุยไฟได้ตลอดนะครับลงน้ำตุ่มๆได้นะครับกล้องก็มันกันน้ำอยู่แล้วนะครับกี่เมตรผมจำไม่ได้หรอกว่ายี่สิบเมตรมั้งประมาณนี้แหละอย่าให้เกินแล้วกันใครลงน้ำยี่สิบเมตรมาบ้าแล้วอ่ะ ตรงนี้จบไปแล้วนะครับ ตามผมไม่ทันนะ ไม่ทันก็ไปกอดูนะครับ ผมเป็นคนพูดเร็วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วอ้าวต่อมาครับ ก็มาในเรื่องของอุปกรณ์ทำมาหากินก่อนนะครับ พอเราไปกางเต็นท์เราก็ต้องมีอะไรกินใช่ไหม ผมขอเลือกใช้นะครับ อุปกรณ์ในการทำครัวนะครับผมครับ ก็จะมีเตาแก๊สปิกนิกของผมเล็ก ๆ อย่างนี้นะ เวลาพับเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะอยู่อยู่ในกล่องเล็กๆนี้ อ่า เราสามารถยัดตัวนี้สะดวกสบายนะ เอากล่องตัวนี้ เอาตัวนี้ยัดเข้ากล่องนี้ได้เลยนะ แล้วเวลาใช้งานจริงคุณก็ไปกางเอานะครับ เออ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะ เตาแก๊สปิกนิกนะครับ มันต้องมีของมันต้องมีนะครับคุณทำอาหาร คุณไปกางเต็นท์คุณไม่มีอะไรกิน คุณจะอยู่ไงครับ คุณจะพึ่งหมูกระทะอย่างเดียวมันก็เปลืองนะครับ การกางเต็นท์มันน่าจะจะอะไรที่ต้องประหยัดที่สุดคุณหาอะไรไปก็ได้ อาจจะเป็นหมักหมูไปนะครับ หมักหมูแล้วทำอะไรก็ได้ แต่นี้ก็ถ้าในลักษณะของการกางเต็นท์มันต้องไปหน้าหนาวเนาะ ใครไปหน้าร้อนก็ตาย <laughs> ตายในเต็นท์นั่นแหละไปหน้าหนาวส่วนมากครับ ผมก็รอเวลานี้ผมผมก็เลยนำเสนอในการใช้อุปกรณ์ในการกางเต็นท์มีอะไรบ้าง นี่เลย แล้วก็ต้องคู่กับ ก็แนปิกนิกนี่ ก็ต้องมีนี่สิครับ ไม่มีไม่มีมันจะมีไฟได้ยังไง ก็ต่อพ่วงกันนะครับ มีสายพ่วงตรงนี้เข้ามาแล้วก็ต่อในกระป๋องแก๊ส เวลาเราจุดก็ก็บิดเอาตรงนี้ บิดตรงนี้ปึ๊ดนึงแล้วเราก็มาสตาร์ทตรงนี้เออจะมีของแล้วแต่นะของใครของมันนะครับ อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เตาแก๊สปิกนิกทุกอย่างไม่เหมือนกันเลือกซื้อกันเองของผมมีสามหัวนะของคนมีหัวเดียวก็ได้นะครับเออแล้วก็มีสวิตช์ของผมมีสวิตช์สับตรงนี้เดี๋ยวไฟมันก็ฟู่ขึ้นมาเลย เออ แล้วก็มีกระทะสิ มีเตาแก๊สแล้วผมไปเร็วๆเลยนะ ก็ต้องมีกระทะนะครับ กระทะเหล็กของผมก็จะมีตรงนี้ กระทะเหล็กนะ อุปกรณ์ทำก็มีพวกน้ำมงน้ำมันมีซองมีซอสแค่นี้เราก็อยู่ได้แล้วมีต้มอ่าต้มกาแฟแล้วก็จะหาที่นี่ไปต้ม แต่ต้องมีกระทะนะ มีเตาไม่มีกระทะมันจะทำยังไงล่ะเออจะย่างหมูย่างนู่นย่างนี่แป๊บเดียวแล้วครับ สามารถ อังเพื่อลดอุณหภูมิความร้อนให้กับรอบๆเราได้โอ้ สะดวกสบายแท้ต้องแชร์ให้โลกรู้นะอ่ะแชร์แชร์ต่อกันไปนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีเงินด้วยนะครับ ผมมีเงินนะ เพราะกางเต็นท์เนี่ยไม่ต้องใช้เงินเนอะไม่ต้องทะลึ่งจะเอาไปสี่ห้าพันนะครับ คุณไปกางเต็นท์คุณต้องมีความลำบากบ้างบ้างนะครับ เพื่อเป็นอรรถรสในการไปกางเต็นท์นะ ถ้าคุณเป็นไปกางเต็นท์แล้วคุณเอาเงินไปสามสี่พันแล้วคุณก็ ไปซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อความสะดวกสบายเนี่ยผมว่าไม่แนะนำนะครับงั้นคุณอยู่บ้านนะครับ ถ้าคุณไปอย่างนี้ คุณเอาตังค์ไปน้อยๆที่สุด แล้วแต่ว่า ก็สามารถจะดำรงชีพของคุณอยู่ได้นะครับ ซื้อน้ำซื้ออะไรเงี้ยพอได้นะ ผมเอาไปไม่เกินสองร้อยนะครับเออคุณไม่ต้องพกตังค์ไปเยอะนะคุณไปกางเต็นท์คุณต้องมีความลำบากในตัวเองประสบการณ์ในชีวิตนะครับ คุณถ้าคุณสบายสุดๆแล้ว ผมแนะนำคุณไม่ต้องไปหรอกอยู่บ้านแม่งเถอะสบายกว่ากันเยอะอ่ะต่อไปนะครับ ก็จะมีในเรื่องของเต็นท์เต็นท์ก็เลือกไซส์เอาเลยตามสบายคุณจะไปกี่คน ผมไปคนเดียวผมก็เอาไซส์เล็กนะครับ ไซส์ที่ว่านอนสบายๆแล้วก็ใส่ของได้นี่อย่างนี้ตามสบายเลย เต็นท์มันก็แล้วแต่องค์ประกอบของคุณนะ คุณจะใช้เต็นท์ในลักษณะ automatic ก็ได้ ผมใช้ automatic เอาตีนเขี่ยแม่งก็กางขึ้นมาได้แล้วแล้วไปดูตาม อี พี เก่าๆผมนะ เวลากางเต็นท์ผมก็ ดึงหัวมันขึ้นมาแล้วมันก็กางพึบแล้วแต่นะผมใช้ Camel อยู่นะครับอันนี้เป็น Camel น่าซื้อมาน่าจะประมาณ สองพัน นิดๆมั้ง กับหัวกับหางนะเป็นของ Camel นะอันเป็นเต็นท์ auto นะครับกึ่งอัตโนมัตินะถ้าใครจะเป็นสายธรรมชาติที่ว่าต้องเอ่อใช้ตัวโครงตัวโครงในการกางเต็นท์อันนั้นก็ฝีมือหน่อยแต่ว่ามันได้ feeling ในการกางเต็นท์นั่นนั่นเองแต่ว่าตัวนี้ผมผมใช้ในเรื่องของความสะดวกสบาย เพราะว่าผมไปกางเต็นท์แล้วก็ผมจะต้องทำรายการด้วยเวลากางเต็นท์ผมมันจะมาเสียเวลาในการกางเต็นท์เนี่ยมันไม่ใช่ธุระผมละอย่างนี้ไม่ถึงสิบนาทีผมก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับแล้วก็มีแผ่นกาวกาวซีดอีกนะครับคุณเวลาคุณจะกางเต็นท์คุณก็ต้องปูพื้นก่อนใช่ไหม ปูพื้นให้เสร็จก่อนแล้วคุณก็เอาเต็นท์ลงนะครับแล้วกางนะเสร็จนั้นเสร็จแล้วนะครับคุณจะตอกหมุดตอกเสาตอกหมุดตอกอะไรนะก็จัดการไปไปหาดูใน อี พี หลังๆของผมนะผมทำให้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเต็นท์หนึ่งก็ต้องมีแล้วตรงนี้องค์ประกอบตรงนี้เสร็จแล้วนะมีเต็นท์นะครับ มีเต็นท์เสร็จแล้วเราก็ต้องมีที่นอนอ่าหาที่นอนเอาเลยนะครับใครไม่สะดวกจะเอาที่นอนนิ่มๆไปหรือว่างบประมาณมันน้อยก็แล้วแต่ก่อนคุณก็เอาที่นอนปิกนิกไปก็ได้เล็กๆนี่แต่ผมว่าที่นอนอันนี้เป็นที่นอนเป่าลมนะมันมัน นอนคนเดียวนะผมไปกางเต็นท์คนเดียวผมก็ต้องนอนคนเดียวใช่ไหมอันนี้เป็นแบบเต็นท์ อ่าเป็นที่นอนเป่าลมพอเราเราหมุนหัวมันไปหาดู อี พี เก่าผมนะหมุนหัวปั๊บมันก็จะฟูขึ้นมาทันทีเลยนะครับเราก็นอนได้สบายเราก็ไม่เจ็บหลังเนาะต่อไปเลยหลังจากที่เรามีที่นอนแล้วนะเราก็ต้องมีที่นั่งดื่มว้าวอันนี้ที่นั่งดื่มของผมก็จะต้องมีเก้าอี้นะครับนี่เก้าอี้เก้าอี้เป็นเก้าอี้ไม้นะคุณก็ไปสรรหาซื้อเอาไปแล้วกันแล้วแต่งบประมาณนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับการกางเต็นท์มันแล้วแต่ความสะดวกสบายและงบประมาณของตัวเองคุณจะใช้ดีหน่อยคุณก็ต้องทุ่มหน่อยอันนี้ประมาณ สองพัน นะแต่มาซื้อครั้งเดียวมันอยู่ได้มันอยู่ได้ตลอดนะครับคุณ <laughs> คุณจะไปทิ้งมันลืมมันก็คงไม่ใช่ธุระเนาะ อ่ะหลังจากมีเต็นท์มีที่นั่งแล้ว คุณก็ต้องมีที่นั่งด้วยนะครับเก้าอี้นะแล้วคุณจะเป็นนั่งยังไงแล้วคุณไม่มีเก้าอี้สรรหาเอาครับนี่เก้าอี้ผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็กางเอาเลยง่ายๆสบายๆเลยไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเวลาเรากางก็กางมาอันนี้น่าจะประมาณพันกว่าบาทนะถูกๆอันนี้มันก็มีก็ไปหาสรรหาซื้อเอานะครับอ่ะจบแล้วนะครับหลังจากอุปกรณ์เรามีครบถ้วนหมดแล้วในการทำรายการแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นโมฆะทั้งทีนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่การทำ YouTube อยู่ที่คอนเทนต์ของคุณเองนะคุณมีคอนเทนต์ที่ดีนะครับอุปกรณ์ห่วยแตกมันก็อาจจะมีคนดูก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็จะประมาณนี้นะแล้วก็เราก็เตรียมพร้อมใส่รถใส่อะไรอย่าให้ลืมอย่าให้ลืมอะไรกันละกัน ถ้าลืมอย่างหนึ่งเนี้ยนรกคุณจะมาเยือนทันทีถ้าคุณลืมตัวแก๊สแล้วคุณจะกินยังไงใช่ไหม เออถ้าคุณลืมแสงไป แล้วคุณจะใช้ยังไงเวลากลางคืนคุณไม่มีตัวแสงมาเสียบกับตัวกล้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันอยู่ในองค์ประกอบแล้วเช็คก่อนไปนะล่วงหน้าสักวันสองวันนะครับให้เกิดให้แล้วก็เช็คดูว่าเอออันนี้อันนี้พร้อมอันนี้พร้อมอันนี้พร้อมเออเพราะฉะนั้นคุณก็ เตรียมความพร้อมได้แค่นี้แล้วก็ยัดใส่รถไปเลยแล้ววันรุ่งเช้าคุณก็เดินทางด้วยความสะดวกสบายแล้วที่เหลือก็เป็นคอนเทนต์คุณและคุณจะทำคอนเทนต์แบบไหนคนเดียวหรือว่าไปกับฟงกับแฟนไปครอบครัวอันนั้นอยู่ที่คอนเทนต์คุณและเป็นหลักนะครับคอนเทนต์นี่สำคัญมากถ้าไม่มีคอนเทนต์มันก็องค์ประกอบพวกนี้ก็จะไม่มีความสำคัญเลยอ้าวละมาต่อครับในเรื่องของตัวอุปกรณ์จบแล้วนะครับในนี้คืออุปกรณ์ในการไปกางเต็นท์นะแล้วก็การทำคอนเทนต์ของคุณก็จะมีกล้องมีนู่นมีนี่นะครับก็ผมพูดช้าเอ้ยพูดเร็วไปก็ไปไปกอกอดูนะครับมาหลังจากที่เรามีอุปกรณ์แล้วนะครับเราเราทำเป็นก้อนใส่มาแล้วอยู่ใน Memory Card นะครับคุณก็ต้องมีองค์ประกอบในการดึงข้อมูลของคุณออกมา ทำยังไงล่ะ มันมีในเรื่องของการใช้เอ่อใช้ในเรื่องของมือถือนะครับโหลดโปรแกรมการตัดต่อมาก็สะดวกดีนะสะดวกดีเหมือนกันนะครับมีหลายโปรแกรมนะ KineMaster ก็น่าจะได้นะแต่มันจะติดพรายน้ำนะคุณก็ไปหาดูที่มัน เวลาเราจ่ายเป็นรายเดือนรายปีแล้วก็ไปไปดูแล้วแล้วแต่งบประมาณนะครับมันก็ตัดทางมือถือได้แต่ผมสะดวกแบบใช้แบบเพราะว่าผมใช้เป็น โฟร์ เค นะความละเอียดค่อนข้างจะสูงใครใช้ความละเอียดน้อยๆก็ ตัดกับทางมือถือก็ได้นะครับแต่ว่า ความละเอียดมันจะน้อยแค่นั้นเองแต่ถ้าคุณใช้ความละเอียดสูงๆตัดกับมือถือซึ่งมีแรมน้อยๆเข้าใจตรงกันนะว่าคุณรอเป็นชาติกว่ามันจะ render เสร็จหรือว่าจะ export เสร็จมันก็จะช้านะครับแล้วก็หน้าจอมันเล็กด้วยรายละเอียดเวลาเราทำงานมันก็ไม่สะดวกสบายอย่างที่คิดนะครับ ของผมใช้ตัว Ryzen เก้านะครับ Ryzen เก้า อันนี้เป็นของเอ่อ ASUS นะครับนี่เลยนะครับเป็น Ryzen เก้า อันนี้ขนาด Ryzen เก้าของผมนะเวลาตัด โฟร์ เค มาความละเอียดค่อนข้างจะสูงนะมันก็ยังใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงกว่าจะ render เสร็จแล้ว export เสร็จมันก็ใช้ค่อนข้างจะใช้เวลาค่อนข้างจะนานทีเดียวนะครับ อ่ะเลือกใช้คอมพิวเตอร์กันเองนะครับแล้วแต่งบประมาณของเรานะใครอยากจะตัดเร็วตัดช้าแล้วงบประมาณมีก็เอาสเปคสูงๆมาเลยคอมพิวเตอร์คุณไม่ได้ซื้อบ่อยๆเนาะ ผมใช้ Ryzen เก้า แล้วก็ขนาดแปด core นะนี่ความละเอียดของผมก็อยู่ที่ประมาณเอ่อ ห้าพันสามร้อย นะ ห้าพันสามร้อย ที่กล้อง GoPro ของ GoPro สิบ มันรับได้นะที่มันถ่ายทอดได้มันก็ประมาณนั้นนะ ห้าพันสามร้อย เวลา drop มานะครับมาของทาง YouTube เองนะครับ ของทาง YouTube เองมันจะบีบ Story ออกมาความละเอียด resolution ออกมาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่านะ สองพัน มันได้แค่ สองพัน กว่านะครับของทาง YouTube ที่มันเต็มที่แล้วคุณซื้อมาความละเอียด แปด เค มา มันก็ลงได้นะแต่เวลา render คุณก็หาหมอนหาน้ำอัดลมมานั่งกินรอไปเลยนะครับประมาณ สาม สี่ ห้า ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยนะยาวๆยาวเลย <laughs> ขึ้นอยู่กับ อย่างสมมติว่าตัวนี้ของผมมาผมตัดมาอยู่ที่สามสิบสองนี่ก็คือครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ render นะครับด้วยตัว Ryzen เก้า ตรงนี้นะครับแล้วก็แรมเริ่มมีการ์ดจงการ์ดจอก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะนั่งรอมันไปเถอะเออหลับแล้วหลับอีกนะฝ่ามันจะ render เสร็จ แย่อยู่เสร็จแล้วเราก็ต้องมีช่องนะครับช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะเราก็ต้องทำช่องทำนู่นทำนี่มาก่อนนะใครเป็นสายทำช่องก็คงจะรู้เนาะ ก็ต้องทำช่องก่อนนะครับมีนู่นมีนี่อ่ะไหนๆกันไหนนะฝากช่องด้วยครับเอกแคมปิ้ง เอกแคมปิ้งนะครับ คนติดตามน้อยมากเลยตอนนี้เพิ่งจะเริ่มทำไม่ไม่นานนี้เองนะงั้นก็ดูแลช่องผมด้วยนะ ใครดูตอนนี้ก็กดไลค์กดไลค์ครับกดกดทุกอย่างที่มันควรจะกดได้นะครับ แต่ถ้าใครในเรื่ององค์ประกอบตรงนี้นะ ใครขาดเหลือใครต้องการคำปรึกษาอะไรนะครับ คอมเมนต์ใต้ตูดผมไว้มานะ ผมจะมาตามตอบนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ศึกษามานานพอสมควรนะ กว่าจะมีเวลามานั่งเลือกซื้อเอานะ เพราะฉะนั้นต้องถามคนที่มีประสบการณ์นะครับ ถามคนที่มีประสบการณ์เขาจะให้คำตอบคุณได้ดีที่สุด เพราะว่าสายกางเต็นท์มันก็ต้องคุยกับสายกางเต็นท์เองนะ คุณไปคุยกับในเรื่องของบัญชีดูเรื่องการกางเต็นท์มันก็คงไม่ใช่ธุระนะครับ อ่ะอันดับต่อไปก็คือมีช่องของตัวเองทำช่องใส่อีเมลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็การทำในเรื่องของเอ่ออย่างเงี้ยในเรื่องจุกจุกจุกจิกจิกของทาง YouTube เขาก็ไปศึกษาเอานะ ไม่มีใครช่วยคุณได้นะ อันนี้บอกได้อย่างเดียว คุณต้องศึกษาแล้วก็หาวิธีการในการทำนะ เออใส่องอีเมลใส่อะไรจัดการให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผ่านไปแวบนะต่อไปนะครับ คุณจะทำงานอย่างนี้ได้ คุณก็ต้องมีโปรแกรมตัดต่องานของคุณนะ คุณมีงานมาก้อนหนึ่งแล้ว แต่คุณไม่มีโปรแกรมตัดต่อไม่ได้นะ อย่างใช้มือถือก็ต้องเป็น KineMaster ใช่ไหม แต่ว่าอย่างที่ผมว่านั่นแหละ มันจะช้า แล้วก็หน้าจอมันเล็ก เวลาคุณทำงานเนี่ย ถ้าทำสักประมาณหก ห้าหกนาทีอย่างเงี้ยผมโอเคนะ แต่ถ้าทำสักครึ่งชั่วโมงทำมือถือไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ความละเอียดแล้วก็ความจุมันค่อนข้างจะไม่ทันใจเราหรอก render ทีเป็นวันนู่นนะถ้ามันเป็นมือถือนะ อ่ะโปรแกรมตัดต่อมาถึงโปรแกรมตัดต่อละโปรแกรมตัดต่อผมใช้ Premiere Pro นะครับนี่เอ้ย Premiere Pro ก็ ถามว่า มันต้องเสียเงินไหม จริงๆ ถ้าโปรแกรมแท้ๆเลยต้องเสียเงินนะครับเนี่ยมันจะเขียนคำว่า พี อาร์ นะ อันนี้คือเสียเงินนะครับ เสียเงินซื้อลิขสิทธิ์เข้ามานะ ของแท้นะ ของเทียมผมว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะก็ไปหาโหลดเอาเองครับ ไม่สนับสนุนการใช้ของเทียมนะครับ แต่ว่าผมใช้อยู่ <laughs> ไม่ว่ากันนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องส่งใครมาหาผมนะครับ อ่ะเรากดเข้าไปเลยครับ โปรแกรม พี อาร์ นี่ถ้าสาวกการตัดต่อน่าจะเข้าใจนะครับ ว่ามันตัดต่อง่ายชิบหายแล้ว แล้วก็จะมีในเรื่องของโปรแกรม DaVinci นะครับ ใครสะดวกทางไหน ใครใครไปทางแนวไหนแล้วก็ไปไปทางนั้นเลยนะครับ แต่ว่าการใช้งานทุกอย่างนะครับ องค์ประกอบมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ มันก็จะมีในเรื่องถ้าเป็นของ DaVinci มันก็จะมีในเรื่องของตัวการทำงานที่ใส่ใส่ใส่ LUT ใส่สีแต่งสีอะไรอย่างเงี้ยครับ การตัดต่อก็จะมีการตัดออกการ move นั่นการดูภาพดูอะไรนะครับ การใส่เสียงเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้อยู่ที่การศึกษาของคุณเองไม่สามารถบอกกล่าวกันได้นะครับ คุณจะเก่งจริงคุณก็ต้องศึกษานะครับ สมองคุณไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับ ที่จะเอานู่นนี่นั่น memory card ใส่แล้วคุณก็จะเก่งขึ้นมาทันทีนะครับ ทุกอย่างต้องใช้ประสบการณ์นะ การตัดต่อนะครับ ตัดเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนะครับ คุณเป็นคนตัดต่อ คุณก็ต้องรู้เนาะประสิทธิภาพในการใช้งานควรจะทำยังไงบ้าง แล้วก็ให้มันเหมาะสมนะครับ คุณไม่มีคุณไม่มีเอ่อ creator ในการตัดนะครับ ถ้าคุณทำงาน เอ่อแรกๆคุณก็ต้องถ่ายเองตัดเองเตรียมนู่นเตรียมนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่าเราไม่ได้จ้างคนตัดต่อ เราตัดเองเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีประสบการณ์ในการใช้งานองค์ประกอบตรงนี้ด้วยนะครับ โปรแกรม มี DaVinci DaVinci ก็ใช้ง่ายนะ มี DaVinci ผมผมใช้ Premiere Pro นะครับ Premiere Pro ตัวนี้ การใช้ให้เก่งไม่เก่งอยู่ที่ประสบการณ์นะ ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ตอนนี้ใช้มาห้าหกเดือน ผมก็เพิ่งจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการตัด basic นะครับ แต่ว่าถามว่าเอาไปลง YouTube ใช้ได้ไหม ใช้ได้ โอเค เราไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์จนเวอร์นะครับแรกๆนะ แล้วเราค่อยศึกษาศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วค่อยเอาองค์ประกอบในการตัดนู่นตัดนี่มาใส่เอฟเฟกต์นู่นเอฟเฟกต์นี่มาใส่ แต่แรกๆในการทำช่องไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นแหละครับ โปรโมทไปก่อนในเรื่องของคอนเทนต์อย่างเดียวล้วนๆอย่างอื่นไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเค จบทริปง่ายๆสั้นๆนะครับ ไม่รู้ว่าง่ายสั้นโอ้นี่พูดไปยี่สิบสี่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนี่หว่า ขนาดทำเล่นๆนะนี่ ให้รู้องค์ประกอบว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โหล่อจะเกือบครึ่งชั่วโมง กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เห็นผมพร่ำอย่างนี้ก็มีประโยชน์บ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่นะครับดุลพินิจของท่านนะครับ แล้วก็จะมาบอกในเรื่องของ <coughs> อีกหลาย ๆ อย่างนะ มันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราจะไป แล้วก็การไปจองเต็นท์นู่นนี่นั่น ถ้าใครสนใจนะ ว่าองค์ประกอบที่ไปการกางเต็นท์มีแถบไหนสวยบ้างอะไรบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ปรึกษากันได้นะครับ ผมก็ไปมากาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนะครับอยุธยาแล้วก็มีพวกด่านช้างอะไร ผมก็ไปมาทั่วแล้วนะ ใครสนใจกางเต็นท์และสนับแบบผมนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ถามได้นะครับ ไม่มีอายนะครับ บอกตรงๆตรงๆกันไปเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ไม่มีหวงลิขสิทธิ์กันนะครับ เพราะว่าการทำช่องมันก็มันต้องมี มีเพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็เป็นการต่อยอดแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าในอนาคตเราจะต้องมีการทำอะไรแล้วก็วางแผนในการกางเต็นท์นะครับ หรือว่าการไปเที่ยวท่องเที่ยวนี่ก็ใช้ในในการท่องเที่ยวได้เลยเอาละโอเค ยี่สิบหกนาทีโอเคครับ bye bye เลยละครับ ยังไงผมก็ฝากช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้น้องใหม่ ถ้าใครมีช่องรายการอะไรก็เอามาฝากไว้ใต้ตูดคอมเมนต์ผมได้ ผมจะตามไปติดตามนะครับ ช่วยๆกันนะครับ โอเค bye bye บุ๊บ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 